HYUNDAI H-1 ของเราปี สองพันสิบเก้า นะคะ สองจุดห้า Deluxe นะคะ เปิดปิดง่ายๆ เป็นประตูไฟฟ้านะคะ ดันนิดเดียวเองนะคะ ตัวนี้ตัว Deluxe จะเป็นตัวท็อปสุดของเขาอยู่แล้วในตระกูล H-1 นะนะคะ ตัวนี้มีผ้าม่านให้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรถ HYUNDAI H-1 ของเรา เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะ ตัวนี้นะ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ สิบเอ็ด ที่นั่งกันนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นรุ่น สองจุดห้า Deluxe นะคะ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะคะ อ่า ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัวโปรเจคเตอร์ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ สัญลักษณ์เลย ตัวนี้เป็นหน้าโฟล์กนะคะ หน้าโฟล์กนะ ก็ตัวนี้รุ่นท็อปเนี่ย มันจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ กล้องด้านหน้าด้วยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ อ่า ตัวรถนะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้สีดำเลยนะคะ ออกห้างสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วมาดูรุ่นยางนะคะ ยางเป็นยางมิชลินนะคะ ตัวนี้ขอบ สิบหก นะคะ ปียางนะคะ ปี ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้นะ ปี ยี่สิบสี่ เลยนะคะอ่า แล้วมาดูตรงนี้กันกระจกข้างของเขานะคะ ตัวนี้นะ กระจกข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้ มีกล้องตรงนี้นะคะ ตัวด้านในเป็นเบาะหนังแท้เลยนะคะ สีเบจนะคะ ตัวนี้นะ อ่ากระจกมองข้าง ตัวนี้ไฟฟ้าทั้งหมด แผงนี้จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมัน ตัวด้านในนะคะ อ่า เดี๋ยวขึ้นไปดูแป๊บนึง ตัวด้านในของเขานะคะ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นเบาะธรรมดานะคะ ปรับขึ้นปรับลงธรรมดานะคะตัวพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้นะคะ Airbag เอ บี เอส ให้ที่สำคัญเรือนไมล์อยู่ที่แสนสี่นิดๆเองนะคะ ตัวนี้นะ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ตัวนี้นะ อ่า มีกล้องถอยหลังเนี่ยดูกล้อง กล้องตัวนี้อ่ะ กล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้เป็น สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ข้างหลังให้ด้วยนะคะ ตัว ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้จะเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้นะ เสียบสาย ยู เอส บี ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วหรือว่าเป็นเบาะได้เลยนะคะ ตัวนี้นะที่วางแก้วแล้วก็เป็นเบาะที่นั่งได้นะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันดีกว่าไปค่ะ ตัวด้านหลังตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เปิดง่ายๆนะคะ เปิดปิดง่ายๆ เป็นประตูไฟฟ้านะคะ ดันนิดเดียวเองนะคะ ตัวนี้อ่าด้านหลังของเราเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หัวหมอนจะเป็นหมอนมิกกี้เมาส์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัว Deluxe จะเป็นตัวท็อปสุดของเขาอยู่แล้วในตระกูล H-1 นะ ตัวนี้อ่ะตัวนี้มีจอนะคะ จอนะคะ จอที่เพดานให้นะคะ แล้วก็แอร์ทุกจุดนะคะ มีผ้าม่านให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีผ้าม่านให้เลยนะคะอ่าตัวนี้รถเพิ่งมานะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ตัวด้านหลังของเขานะคะ สัญลักษณ์ก็คือ HYUNDAI H-1 นะคะ ตัวนี้จะเป็น Deluxe สัญลักษณ์ตัวนี้ Deluxe นะคะ ก็จะมีจุดเซ็นเซอร์นะคะ จุดเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดกล้องหลังนะคะ มีครบเลย เป็นฝาท้ายธรรมดานะคะ เบาะข้างในนะคะสามารถปรับได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากปรับหรือว่าเนี่ยปรับดันได้เลยนะคะ ดันได้ถึงสุดนู้นเลยนะคะ เอาไว้ของสบายๆเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยเป็นตัวดีเซลค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ จะเป็น HYUNDAI H-1 ตัว สองจุดห้า Deluxe ของเรานะคะ เป็นแบรนด์เกาหลีนะ รถตัวนี้ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นรอยสองนะคะ ตัวนี้รอยสองป้ายฟ้านะคะ เวลาต่อภาษีนี้จะถูกมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะใครสนใจนะคะอ่ะ ดูไลฟ์นะคะ ดูไลฟ์ดาวมานะ แคปรูปนะคะอ่าแคปรูปมานะคะ แล้วก็ส่งส่งลิงก์นะคะ กดลิงก์ที่โปรไฟล์หรือว่าอ่าด้านล่างเนี่ยอ่าด้านล่างเนี่ยก็จะมีเบอร์โทรนะคะ ติดต่อคุณดาวย้ำนะคะ ติดต่อคุณดาวนะอ่าดาวไลฟ์คันนี้อยู่นะคะ ติดต่อดาวได้เลยนะ จะมีลิงก์ถ้าใน TikTok เนี่ยกดไปที่หน้าโปรไฟล์ก็จะมีลิงก์แล้วก็ติดต่อดาวนะคะ บอกว่ามาจากดาวได้เลย ตอนนี้ดาวจัดโปรโมชั่นให้นะคะ จัดโปรโมชั่นให้ เราแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้า สองหมื่น กิโลหรือ หนึ่ง ปีนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายการของเรานะคะ มีใบรับประกันชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกิโลไมล์แท้ อันนี้เราก็มีให้นะคะ แล้วก็แถมอีกอันนึงคือรถสไลด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นะคะ เป็นช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าเลย ราคาเปิดโปรโมชั่นนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ฮุนไดนะคะ สองจุดห้า รุ่น Deluxe นะคะ เป็นประตูไฟฟ้ารุ่นท็อปสุดนะ โปรโมชั่นวันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แคปรูปดาวนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ใต้ภาพนะคะ เบอร์โทรใต้ภาพเลยนะคะ ยังไงก็ติดต่อดาวได้เลยค่ะ